ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ ยู โอ ครับช่าง ยู โอ สองคนครับ ก็ติดตั้งบัลลังก์ครับ แล้วก็ พี่ภาพทำตอหม้อให้ครับ ขึ้นตอหม้อบ้วนข้าวครับ ก็ดูสภาพครับชุดนี้นะถ้าซื้อประมาณห้าหมื่นนะครับ รวมท่อยาวด้วย ถามว่าแพงอะไรนะ เลทแผ่นหนึ่งก็น่าจะราวๆเอ่อ แผ่นละหมื่นนะครับ ต้องมีหมื่นครับ แล้วค่าม้วนอีก ประมาณห้าหมื่นชุดนี้รวมท่อท่อแล้วก็เกลียวครับ ประมาณห้าหมื่น นี่ก็ขาเป็นสแตนเลสนะครับพับ ขาตัวนี้ก็จะถอดได้ครับเพื่อที่จะใส่คอ ไหนมันติดเพลาครับเนี่ยมันติดเพลาตัวเดียวครับ เอาไว้ใส่คอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ชนคอแล้วครับชนคอ ชนเสร็จเชื่อมเต็ม ต้องถอดลงคืนครับ <laughs> ผู้ใหญ่จะทำสีครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่อยู่สองคนก็อยู่เป็นลูกมือให้ช่างครับ ชุดวินเราก็เสร็จหมดแล้วครับชุดวินเสร็จเหลือทำสีครับ เหลือแค่ทำสีวินแล้วก็ทำสีโครงตัวนี้ก็เป็นเลสหมดแล้วครับเป็นเลส เหลือติดตั้งตอหม้อ ยึดถังอุ้มครับ น่าจะยึดเว้าเชื่อมเต็มแล้วก็ยึด ยึดถังอุ้ม เนี่ย เขามีคานนะครับเห็นคานนะครับนะ เป็นคานพับ พับหน้าสี่นะครับ เลสนะครับ เลสสี่มิลครึ่งครับ พับรับหน้าหลังครับ เนี่ย ก็จะเป็นคานนะครับคานสแตนเลสเลยครับ รับหน้าหลัง เนี่ย
ก็ตรงนี้แหละก็เป็นผัก อันนี้เราก็จะไปทาพับ
ตะแกรง
แล้วก็
เหลือเดินเทอร์โบครับเทอร์โบต้องเดินใหม่ครับเพราะว่ายกเครื่องสูงเทอร์โบอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเดิม แก้เพลาท้ายเครื่องใหม่เปลี่ยนใหม่ เพลาเพลาหน้าปั๊มเปลี่ยนใหม่ โรงงานปั๊มแบบสไลด์ได้ครับ นี่ก็เสร็จหมดแล้วครับ อันนี้ชุดจามผมซื้อมาเองนะสามพันห้าแล้วเนี่ย ชุดตัวจามของเมกา ก็พัดลมเสร็จหมดแล้วครับชุดพัดลมชุดตู้สายพานก็สั่งจระเข้มาครับสั่งของจระเข้มา ใช้จระเข้เหมือนเดิมครับ อ่าวินก็เสร็จแล้วครับ แบบผ่า แล้วก็จะวินแบบผ่านะครับ ชุดขาลูกลอก เอ่อเดี๋ยวให้ดูชุดวาล์วน้ำมันครับยังเวอร์เลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ สวิงร้อยแปดสิบครับ กรอง ดูพี่พาดจัดให้ครับ เนี่ยตัวละหกร้อย วาล์วใหญ่ครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วใหญ่ วาล์วน้ำมันครับ แล้วก็เป็น กรองไฮดรอลิกสองตัวครับ เป็นรูใหญ่ ดูครับ กรองผมก็สั่งถังเอาไว้ข้างครับเอาไว้ข้างครับผมไม่เอาถังนะไฮดรอลิกไว้หลัง ผมเอาไว้ข้าง แล้วก็กรองไฮดรอลิกจะตั้งอยู่นี่ครับ ตั้งอยู่บนนี้ ดูดูความเวอร์ของพี่พาดครับเนี่ย ไอชุดแหวนรองครับ แหวน อ่าประคองสายสายไฮดรอลิกครับแกไปกลึงครับดูครับ แกไปกลึง กลึงลบเหลี่ยมครับเนี่ยเห็นไหม กลึง เพื่อไม่ให้มันบาดสายครับสายไฮดรอลิกจะให้มันบาด ช่างช้างอยู่ให้ครับ ก็ได้แต่ช่วยให้กำลังใจครับแล้วก็เป็นลูกมือให้ครับช่วยจับโน่นจับนี่ครับเขาไม่ให้เราจับเพราะว่าฝีมือไม่ถึง เอ็ม ดี ก็ถ้าเสร็จแล้วยึดถังอุ้มเสร็จก็น่าจะได้วางชุดท่อครับตัวนี้ก็เป็นจับน็อตทั้งหมดครับ ชุดท่อจับน็อตจับน็อต ถังอุ้มก็จะเป็นจับน็อตทั้งหมดครับจับน็อต ดูโครงสร้างเอา เอ่อดึงตะแกรงฝั่งนี้ครับ พัดลม ตะแกรงครับตัวนี้ตะแกรงอยู่ฝั่งนี้ครับ แกรงโยก แท่นปั๊มเปลี่ยนใหม่ครับช่างจีนเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ยก ยกท้ายครับเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าวโพดครับเพชรเจริญครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ปีนี้ก็ว่าลำบากนะครับแยกกันครับตอนเราก็ไปดูดูรถข้าวโพดครับ อยู่กับน้องชายฝนก็ตกบ่อย ผมก็น่าจะนอนนี่ครับนอนห้องเก็บของครับ ไม่อยากนอนรีสอร์ทครับเปลืองน้ำมันครับ <laughs> เอาค่ารีสอร์ทมาเลี้ยงขนมช่างดีกว่าครับ ค่ารีสอร์ทคืนละห้าร้อย เอาไปเลี้ยงขนมช่างดีกว่า ชุดท่ออะไรก็สำเร็จหมดครับอะไรอะไรมาครบหมดทุกอย่างครับพรุ่งนี้รอสายพานรอสายพานมาถึง เนี่ยก็เป็น ตอนนี้ใช้มอเตอร์เดิมครับมอเตอร์ โก้สี่สิบกับมอเตอร์เดิมผมครับ แล้วก็สวิงปรับรอบต่อรอบ เนี่ย ไอตัวนี้ก็ประคอง ประคองท่อนะครับตัวนี้หนาสี่มิลสี่มิลครึ่งเหมือนกันเลย น่าจะเก้า ท่อน่าจะเป็นหน้าสิบแล้วครับเนี่ย ท่อบวนข้าวเป็นหน้าสิบ อ่าถังเจริญถังก็ถังกรองอากาศถังน้ำมันก็ใช้อันเดิมครับ เพราะผมเพิ่งซื้อใหม่ครับ ถังน้ำมันก็ซื้อกับเจ๊ใหม่บางโคนก็ ซื้อปีที่แล้วบันไดก็ซื้อปีที่แล้วเนี่ย ปั๊มไดกิน เอฟซีก็ว่าจะมาเอาครับอีกวันสองวันน่าจะมาเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ชนคอครับ ก็ขอบคุณทีมช่างนะครับที่ เอ่อช่วยดูแลผมก็ <laughs> บางทีก็น้ำตาจะไหลครับ เขาเกี่ยว เขาจอด อืม อ่ะรออัปเดตเรื่อยๆครับก็ให้กำลังใจช่างครับ ช่างก็อยากให้มันเสร็จผมก็อยากไปหาเงินนะครับ เจ้าหนี้เขาไม่รอเรานะครับใครบอกว่ารอเกี่ยวปีหน้าเจ้าหนี้เขาไม่ได้รอนะครับ ทุกคนมีหนี้มีภาระเหมือนกันครับ